ฮ็ดอันนั้นไว้เตี่ย
บ่ทันได้โหย
เอาอันนี้อีหยัง ข่อยว่าแม่นเจ้าเอาเม็ดที่ข่อยซื้อมามาโหยว่าแม่นเนาะ
อือฮึ บ่ทันได้โหยว่าสิเอามาโหยอยู่มันก็เลยสงสัยก็เลยถามอยู่ว่ากระป๋องหยัง มันเป็นภาษาเจ๊กภาษาจีน
มันมีหลายสาเหตุที่อยากตัดออกนะ แม่นหยังวะติรกหลายข่อยก็ย้าน เวลาแล้งเวลาหยังไฟ ถ้าไฟมันลามมันก็สิลามไปพู้นจั่งซี้ เออซึ่งบ่แม่นที่เจ้าของ รกปานใดเบิ่งจำไว้เด้อหมู่เจ้า อย่าปลูกกอไผ่ที่ชายแดน เขตแดนห้ามปลูกเด็ดขาดกอไผ่ให้หมู่เจ้าจำไว้ ไม่ต้องไปอยากปลูกกอไผ่มันลามไปทั่ว ปลูกแค่ปีกว่าๆเนี่ยยอมรับเลย พ่อใหญ่เลามาปลูกตอนแรกข่อยบ่อยากให้เลาปลูกข่อยบอกเลยข่อยเฮ็ดแบบสีหน้าแบบบ่พอใจ เออข่อยเฮ็ดสีหน้าแบบบ่ชอบ มื้อเลาเอามาปลูกมื้อแรกเนี่ยข่อยเครียดเครียดเด้พี่น้อง ข่อยเครียดให้เลาหลาย แล้วข่อยว่าเจ้าสิเอามาปลูกเฮ็ดหยังหน่อไม้กอเดียวหนึ่ง อยู่ไสก็บ่อึดหน่อไม้น่ะอยู่ตลาดเพิ่นต้มไว้นี่ถุงหนึ่งเนี่ยยี่สิบบาทก็มีแกง แกงอิ่มฮอดแกงอิ่มข่อยก็บ่อยากให้เลาปลูกเพราะว่า อยากให้มันมีเดินไว้ถ้าย่างเล่นนั่งเล่นบ่อยากให้มันรก แต่กี้แล่นขับรถเข้ามาจั่งซี้ได้เด้พี่น้อง ขับรถมาแต่หม้องพู้นทางเข้าพู้น แล่นอ้อมสวนได้แล่นอ้อมไปทางพู้น วนกลับ ออกถนน อ้อมได้เดี๋ยวนี้บ่มีเดี๋ยวนี้รกไปเบิด อืม พ่อใหญ่โอกก็เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยอยู่ แต่ว่าก็ต้องหาวิธีล่ะ คอยเอาไปทำลายเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยในหลุม เนี่ย มันเอาไว้จั่งซี้บ่ได้ดอกเป็นหยังค่อยเอาไว้แบบนี้บ่ได้ คันเอาไว้โดนเข้านี่ ถ้ามีจุดประกายเกิดขึ้น มันก็สิแย่เนาะเออ เรามีหลุมเราค่อยเอาไปเทื่อละน้อยนี่ ถ้าบ่จั่งซั้นก็สิตันรกอยู่นี่ อืมบ่ได้ทำความสะอาดจักเทื่อพวกเจ้าคิดเบิ่งติล่ะ รกขนาดใดกอใหญ่ขนาดใด ปีกว่าๆนี่ เบิ่งดูผลงานน่ะมันแพร่เร็วอีหลีหน่อไม้พันธุ์หยังพ่อใหญ่เขาเอิ้นเนี่ย หน่อไม้ไผ่บ้านหรือหน่อไม้ฮวกหรือหยังเขาเอิ้นแบบใดหน่อใหญ่ๆอะ
กิมซุงหรือหยังบุ
อืม
ประมาณจั่งซั้นล่ะ
บ่แม่นฮวกดอกเนาะบ่แม่นหน่อไม้ฮวกเพราะว่ามันหน่อใหญ่เขาเอิ้นหน่อไม้
ไผ่ไผ่ไผ่ ไผ่ไผ่กิมซุงหรือหยังไปจั่งซี้ล่ะ
ไผ่กิมซุง
อืม
ผู้ใดอยากให้กอไผ่มันเกิดไวหรือผู้ใดต้องการปลูกหน่อไม้อยู่แล้ว เอาพันธุ์นี่ล่ะพี่น้องเอาพันธุ์นี่มาปลูก เอา พุ่นน่ะพ่อใหญ่โอกเลาก็ทำงานไว้ดีดี เออ ค่าแรงก็บ่หลายดอก วันละหนึ่งขวดน้อยว่าซั่น <laughs> อิ๊ว เออ วันละหนึ่งขวดน้อยค่าแรง โอ้ยกอใหญ่คัก ปาดโธ่กอไผ่กอใหญ่อีหลีเนาะกอนี่เนาะ มาสร้างว่าแท้เอ้า